สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับ ก็จะมาตอบคำถามนะฮะ เพื่อนๆเราที่สอบถามมาทางช่องแชทส่วนตัวนะฮะ สอบถามว่า เอ๊ะ แนะนำแนวทางในการอ่านหนังสือสอบหน่อยครับนะครับ ก็ขอนำแนวทางที่ผู้บังคับบัญชานะครับ เมื่อครั้งรับราชการทหารท่านได้แนะนำไว้นะครับ ท่านแนะนำว่า อยากเก่งเรื่องอะไร ให้ไปหาคนที่เก่งที่สุดในเรื่องนั้นเป็นคนสอนนะครับฉันใดฉันนั้นอยากสอบเรื่องอะไรนะครับ ให้ไปหาคนที่ออกข้อสอบในเรื่องนั้นนะครับ เป็นคนแนะนำในการอ่านหนังสือสอบนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ถ้าเป็นสอบรับราชการทหารนะครับ มี คนที่เอ็กซ์เพิร์ทในแต่ละด้านนี่มีไม่กี่คนหรอกครับ ที่ออกข้อสอบนะครับ อย่างเช่นวิชาทหารราบใครเก่งนะครับ ออกข้อสอบเกี่ยวกับการลุกลับล่นถอย ใครเก่งวิชาทหารช่างใครเก่งวิชาทหารปืนใหญ่นะครับ มีไม่กี่คนนะครับ ก็พอที่จะเดาได้แล้วก็ขอคำแนะนำจากท่านเหล่านั้นนะครับ ในการแนะนำสโคปในการอ่านหนังสือเพื่อที่เราจะได้นำมาเก่งข้อสอบนะครับ แต่ทีนี้นะครับ การสอบปลัดอำเภอหรือว่าการสอบรับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนนะครับ หลายๆกระทรวงนะครับ เนื้อหานะครับมันค่อนข้างจะกว้างนะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คืออ่านในสิ่งที่ข้อกำหนดหรือว่ากติกาในการสอบนะครับ ประกาศสอบเนี่ยบอกว่าเราจะต้องอาใช้อะไรบ้าง วิชาอะไรบ้างในการ ในการสอบนะครับ แต่ว่าปลัดอำเภอนะฮะเขาก็เขียนไว้กว้างๆว่าความรู้ความสามารถทั่วไปที่ใช้ปฏิบัติราชการครับ จึงทำให้ค่อนข้างจะกว้างนะครับแต่สิ่งสำคัญนะฮะ สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือข้อสอบเก่านะครับนำมาวิเคราะห์นะครับ นำมาวิเคราะห์เพื่อที่จะหาจุดนะครับ จุดที่จะ ทำให้เราช่วยในการประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือนะครับ จุดที่ว่านั้นก็คือสไตล์ในการออกข้อสอบนะครับ หลายๆหน่วยงานนะครับเลือกใช้นะครับบริการมหาวิทยาลัยในการ ออกข้อสอบนะครับ แต่ก็เป็นการยากนะครับที่จะรู้ว่าอาจารย์ท่านใดเป็นคนออกนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งสำคัญก็คือสไตล์ข้อสอบนะครับ สไตล์ข้อสอบอย่างเช่น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ถามตรงๆว่า พรบอสปีไหนนะครับ ถามว่าอสมีกี่ประเภทนะครับออกถ้าเราแม่นเนี่ยตอบได้ปั๊วเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าปีห้าห้าเนี่ยได้รับคำรับลือว่าข้อสอบปลัดอำเภอมันยากนะครับทำให้คิดลึกมากนะครับทำให้อะไรครับ เสียเวลานะครับ หมดเวลาแล้วยัง ทำข้อสอบไม่ทันครับ เหลือตั้งห้าสิบข้อนะครับทำให้ปีห้าห้าเนี่ยสอบไม่ติดนะครับ มาช่วงปีหลังๆนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือนะครับเป็นคนขยันอ่านแต่ไม่มีเวลาเนื่องจากว่าบ้านอยู่สมุทรปราการนะครับอตอนที่รับราชการอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์บ้านอยู่สมุทรปราการนะครับแต่ที่ทำงานอยู่พระรามเก้านะครับทำให้เสียเวลานะครับในการเดินทางนะครับมาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับกลับถึงบ้านสามทุ่มนะครับไม่มีเวลาอ่านหนังสือแต่สิ่งที่สำคัญได้ก็คือสิ่งที่จับใจความได้ก็คือว่าแสวงประโยชน์จากการปฏิบัติราชการนี้แหละครับเป็นตัวที่ช่วยในการอ่านหนังสือนะครับอ ขอยกประสบการณ์ส่วนตัวนะครับตอนอยู่กรมประชาสัมพันธ์ก็มีโอกาสได้รับมอบหมายนะครับให้ดูแลเรื่องของการประชาสัมพันธ์ภาวะวิกฤตนะครับจึงทำให้จำเป็นต้องอ่านเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาตินะครับแล้วก็แผนเตรียมพร้อมแห่งชาติที่เกี่ยวกับ ภาวะวิกฤตทั้งสามด้านตั้งแต่สาธารณภัยการสู้รบและการบริหารวิกฤตการณ์นะครับ แล้วก็ ทำให้เราต้องวิเคราะห์นะครับงานของกรมเรานะครับกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเอ้ยเกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงยังไงนะครับ มันจึงทำให้ต้องไปแตก เขาเรียกว่าอะไรนะแตกความคิดกับพระราชบัญญัติอื่นอย่างเช่นพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ข้อสอบก็มักจะถามนะครับว่าการบริหารราชการแผ่นดินนะครับแบ่งเป็นกี่ส่วนนะครับ เราก็อ่านนั่นแหละไอ้ทำภาวะวิกฤตนั่นแหละครับมาก็สามส่วนนะครับกลางภาคถิ่นเอ๊ะมีอยู่สิบเก้ากระทรวงมี อันไหนที่ไม่ได้ชื่อกระทรวงแต่มีฐานะเป็นกระทรวงก็สำนักนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอให้ทุกท่าน ทำความเข้าใจนะครับเนื่องจากว่าบางทีข้อสอบมันออกกว้างนะครับเนื่องจากว่ามีกฎหมายหลายๆอันนะครับก็เน้นความเข้าใจนะครับแล้วก็แตกยอดความคิดหรือว่าแตกยอด เก่งว่าเอ๊ะ ถ้าเราเป็นกรรมการนะครับหรือว่าถ้าเราเป็นคนออกข้อสอบเนี่ย อันไหนที่น่าออกข้อสอบที่สุดนะครับก็ลองเอามาวิเคราะห์ แต่เชื่อไหมครับว่าตั้งแต่สอบรับสอบเลื่อนยศทางทหาร จนถึงสอบปลัดอำเภอนะครับสิ่งที่ประหยัดเวลาได้ก็คือไปแอบฟังเขาคุยกันนะครับ พี่ๆก็จะเถียงกันว่าเอ้ยคำถามเนี่ยการยุดเสด็จน้ำเสด็จบกเป็นเราก็ไม่ได้อ่านเราก็ฟังเขานะครับแต่พอฟังแล้วก็เฮ้ยเราเชื่อว่าเฮ้ยพี่ตอบไม่ถูกเราก็มาเปิดดูมันถูกหรือเปล่านะครับอพอสอบปลัดบัญชีหกสี่ก็อาศัยเพื่อนๆในกลุ่ม ปลัดอำเภอหกสี่นี่นะครับไอ้ที่เขาตั้งกลุ่ม ติวข้อสอบกันนะครับตั้งกลุ่มก็ไปแอบดูเขาว่า มันก็จะมีทุกๆวันนะเพื่อนๆก็จะส่งมาว่า บัตรประชาชนจุดๆๆเราก็ไปแอบดูเขาแอบดูข้อสอบเขาแต่เชื่อไหมว่าออกข้อสอบเยอะนะครับ ช่วยประหยัดเวลาได้นะครับและสิ่งสำคัญก็คือคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่อยู่ใน inbox นั่นแหละทำให้เราแตกยอด ความรู้แล้วก็เก็บมันมาเป็นคลังความรู้ในการสอบนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจบอกว่าโอ้เป็น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ขออารับพี่เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ